เอาละวันนี้เราอยู่ใน map Anime Brawl All Out กับการรีวิวตัวละครตัวใหม่ก็คือ 6 ดาว เอสคานอร์ในที่เลเวล 20 จะโหดขนาดไหนก็ไปดูกัน สำหรับ 6 ดาวตัวนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่มี 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 นี่คือร่างใหญ่ ในร่างที่ 1 นี้จะมีการโจมตีเป็นรูปตัวบวก และทุกครั้งที่เอสคานอร์โจมตีเขาจะเพิ่มพลังโจมตีครั้งละ 2% และพลังป้องกันครั้งละ 4% โดยพลังป้องกันจะป้องกันได้สูงสุดถึง 75% และเขายังสามารถรับการโจมตีได้ถึง 100 ครั้ง ส่วน ulti ของเอสคานอร์คือการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งทีม โดย damage ulti เนี่ยเขาสามารถแรงขึ้นได้จากการสะสม damage ของการโจมตีปกติ ยิ่งสะสมมากก็ยิ่งแรงมาก ส่วนในร่าง 2 ของเอสคานอร์ก็คือร่างเล็ก ร่างเล็กจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อร่างใหญ่นั้นโดน damage จน HP หมด แล้วเขาก็จะกลายเป็นร่างเล็ก ในทางด้านความสามารถของร่างเล็กก็คือ เขาจะไม่สามารถโจมตีได้แต่เขาจะ heal ตัวเอง แล้วพอ heal ตัวเองจนเกจ ulti เต็ม เขาจะสามารถกลับมาเป็นร่างใหญ่ได้โดยการกด ulti ตัวละคร 6 ดาวเอสคานอร์เป็นตัวละครที่เหมาะกับการลง PVP มากๆ เพราะว่าถ้าวางเขาไว้ตรงกลางแล้วทำทีมดีๆเนี่ย เขาสามารถเก็บเกจ ulti ของตัวเองเต็มได้แล้วก็ ulti ใส่ศัตรู ศัตรูนี่คือหายยกทีมเลย ส่วนในด้าน story นั้นเอสคานอร์ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากๆ เพราะว่าเขาถ้าเกิดเล่น story ในระดับ normal เนี่ยเขาจะตีแรงมาก ส่วนในด้านของการลง Infinity นั้นในการฟาร์มตังเนี่ย ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างโหด late game มาก ดังนั้นเนี่ยควรจะยื้อถึง late game ประมาณ100 wave แล้วเขาจะเก่งมากๆเลย และเกจ ulti ของเขาอ่ะจะขึ้นไวมาก ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครเอสคานอร์6ดาวในเลเวล 20 ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ติดตามดู